สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบอนนี่ในตอนล่าสุด ที่ถึงแม้ในตอนนี้ตัวเต็มนั้นจะยังไม่ได้มีการออกมาเนี่ย แต่ว่ามันก็จะมีเนื้อหาและก็ภาพหลุดมาแล้วนะว่าบอนนี่เธอนั้นมีความสามารถในการเลียนแบบพลังนิกะจนในตอนล่าสุดเราก็จะได้เห็นว่าบอนนี่ในอดีตเนี่ยเธอนั้นได้ใช้ความสามารถของหมัดคนยักษ์เหมือนกับในตอนที่ลูฟี่ได้ใช้เกียร์สามได้เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นสามารถเลียนแบบแล้วก็ใช้พลังนิกะก่อนที่ลูฟี่นั้นจะออกเรือและใช้เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่หรือแม้กระทั่งปลุกความสามารถร่างเกียร์ห้าพลังแห่งเทพดวงอาทิตย์นิกะขึ้นมาได้ด้วยซ้ำ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะว่าเทพดวงอาทิตย์นิกะเนี่ยความสามารถของลูฟี่ที่มันมีพลังที่มันโกงขนาดนั้นการที่บอนนี่นั้นสามารถเลียนแบบพลังนี้ได้และเธอเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่เอเคสถานที่ที่แซเทิร์นนั้นบุกมาเรื่องราวพวกนี้นะฮะมันจะเป็นการปูเรื่องราวที่ว่าหลังจากนี้ลูฟี่และบอนนี่เนี่ยพวกเขานั้นจะได้ร่วมมือกันต่อสู้ร่วมกันหรือไม่เพราะว่าบอนนี่เนี่ยก็จะมีความแค้นกับแซเทิร์นที่เขานั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุมะต้องสูญเสียจิตใจและก็ตายไป มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันยิ่งเพิ่มโอกาสให้หลังจากนี้ลูฟี่กับบอนนี่นั้นจะได้ร่วมมือกันในการต่อสู้หลังจากนี้นะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงการร่วมมือกันครั้งนั้นสิ่งที่เราจะมาดูแล้วก็มาคุยกันในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าการเลียนแบบพลังนิกะมันจะทำให้บอนนี่นั้นมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขนาดไหน เพราะว่าขนาดในตอนที่ลูฟี่เนี่ยไม่ออกเดินทางเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าเรื่องราวในตอนนั้นบอนนี่เนี่ยก็ยังสามารถเลียนแบบร่างคนยักษ์ทั้งๆที่บอนนี่เนี่ยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนิกะเพียงแค่เธอนั้นฟังเรื่องเล่ามาจากคุมะก็เท่านั้น แต่ว่าเพียงแค่เรื่องเล่าแล้วก็จินตนาการของบอนนี่มันก็ทำให้เธอนั้นสามารถต่อสู้ได้ขนาดนี้ใช่ไหมฮะมันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าหลังจากนั้นเรื่องราวที่ผ่านมาหลายปีบวกกับในตอนนี้ที่บอนนี่เธอนั้นได้เจอกับนิกะตัวจริงนี่คือลูฟี่ในร่างเกียร์ห้านั่นจะหมายความว่าในตอนนี้ความสามารถของบอนนี่เนี่ยเธอนั้นสามารถเลียนแบบความสามารถของนิกะได้มากขนาดไหน และก็ที่น่าสนใจนั่นคือบอนนี่การที่เธอนั้นได้เจอและก็ได้เห็นนิกะตัวเป็นเนี่ยมันจะทำให้เธอนั้นสามารถเลียนแบบพลังนิกะจนสามารถใช้พลังได้เหมือนนิกะของจริงได้ขนาดไหน เพราะว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็จะได้เห็นว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถเกียร์สองที่มีความเร็วสูงมีความสามารถเกียร์สามที่เป็นพลังคนยักษ์เกียร์สี่ที่เป็นพลังโจมตีที่รุนแรงแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับใช้ได้หลายร่างแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าลูฟี่ในร่างเกียร์ห้าเนี่ยมันคือความสามารถของนิกะที่บอนนี่เคยเลียนแบบแล้วก็ใช้มาก่อนในวัยเด็กซึ่งเพื่อนๆก็ลองจินตนาการกันดูนะบอนนี่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ความสามารถในการใช้ร่างอนาคตของบอนนี่เนี่ยสามารถเลียนแบบพลังอะไรก็ได้เนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะพลังของบอนนี่มันจะทำให้เราได้เห็นว่าเธอนั้นใช้ความสามารถที่คล้ายลูฟี่หรือไม่ แต่ว่าก็แน่นอนว่าของเลียนแบบเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้มีความสามารถที่มาทัดเทียมของแท้นะฮะเพราะว่าอย่างเนื้อหาในตอนล่าสุดหมัดคนยักษ์เนี่ยถ้าหมัดคนยักษ์ของบอนนี่มันก็จะมีขนาดใหญ่มากกว่าตัวคนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าหมัดคนยักษ์ลูฟี่เนี่ยมันสามารถทำลายเรือรบหรือแม้กระทั่งใช้ในการต่อยล่ามังกรของไคโดได้อย่างสบายเพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นความต่างว่าบอนนี่เนี่ยเธอนั้นไม่ได้เลียนแบบความสามารถของนิกาได้เป็นอะไรขนาดนั้น แต่ว่าลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดหลังจากนี้บอนนี่เธอนั้นสามารถเพิ่มความเร็วด้วยร่างเกียร์สองใช้หมัดยักษ์ได้เหมือนกับร่างเกียร์สามแปลงร่างได้หลากหลายเหมือนกับร่างเกียร์สี่หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดความสามารถของบอนนี่ตื่นขึ้นเนี่ยและเธอนั้นสามารถใช้พลังที่เหมือนกับนิกะแต่ว่ามีพลังแค่ครึ่งเดียวนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็จะหมายความว่าบอนนี่เนี่ยความสามารถร่างอนาคตที่มันบิดเบี้ยวของเธอนะฮะมันก็จะมีความสามารถที่มันสูงมากและโกงมากจนขนาดที่ว่าไม่แน่นะว่าหลังจากนี้บอนนี่เนี่ยเธอน่าอาจจะมีความสามารถและก็พลังบวกกับการจินตนาการและก็แปลงร่างเป็นใครก็ได้นะฮะจนมาทำให้หลังจากนี้บอนนี่เนี่ยเธอนั้นมีพลังและความสามารถที่มันหลากหลายจนขนาดที่ว่าบอนนี่ถึงแม้จะไม่สามารถใช้พลังเต็มที่ได้เหมือนของแท้แต่ว่าเธอนั้นก็สามารถเลียนแบบร่างกายและก็พลังนะฮะแล้วก็แปลงร่างเป็นใครก็ได้ที่เธอนั้นอยากเป็นอย่างเช่นความสามารถร่างกายที่ใหญ่โตแล้วก็พลังคุมะแปลงร่างเป็นเทพดวงอาทิตย์นิกะหรือแม้กระทั่งเหล่าคนยักษ์ที่มีร่างกายที่ใหญ่โตนั้นก็ไม่แน่นอนบอนนี่เธอนั้นก็อาจจะสามารถแปลงร่างและใช้พลังพวกนั้นได้เหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆพลังเกี่ยวกับบอนนี่เนี่ยก่อนหน้านี้ทุกคนนั้นก็สงสัยกันว่าพลังของเธอนั้นคืออะไรกันแน่เพราะว่าในตอน The Movie เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าบอนนี่จู่ๆเธอนั้นก็ได้กลายร่างเป็นนกไปซะอย่างนั้นแต่ว่าก็แน่นอนนะว่า The Movie เนี่ยมันไม่ได้มีเนื้อหาอยู่ในเนื้อเรื่องหลักเพราะฉะนั้นก็เลยทำได้แต่สงสัยนะว่าเรื่องราวในตอนนั้นมันคืออะไรแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในตอนนี้เนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยทั้งชื่อผลปีศาจแล้วก็พลังในการแปลงร่างในร่างอนาคตของบอนนี่มันก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้บอนนี่เนี่ยเธอนั้นจะมีความสามารถอะไรที่ซ่อนเอาไว้และเธอนั้นจะสามารถเลียนแบบนิกะที่มันเป็นพลังและความสามารถของลูฟี่ได้มากขนาดไหนยังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมาติดตามรับชมกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ